วินหน้าหมู่บ้านธาราลมก็เป็นอีกหนึ่งวินค่ะที่เข้าร่วมโครงการจักรยานยนต์รับจ้างอาสาพิทักษ์เมือง ซึ่งพวกเขาจะคอยสอดส่องดูแลความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนและความปลอดภัย และแจ้งเหตุร้ายเหตุด่วนให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ มนัส มนัสกุลเล่าประสบการณ์ครั้งสำคัญ เพราะครั้งหนึ่งเคยได้เป็นพลเมืองดี ช่วยติดตามคนร้ายชิงกระเป๋าจากผู้หญิง และช่วยขับรถติดตามอย่างกระชั้นชิด แต่เสียดายที่คนร้ายหนีไปได้ แต่อย่างน้อยก็ถือได้ว่าเขาได้ทำหน้าที่พิทักษ์เมือง ช่วยเหลือสังคมอย่างเต็มที่แล้ว
เราอยากจะช่วยเหลือคนที่สัญจรไปมาตลอด แล้วก็เพื่อมนุษยชนด้วยกัน เราได้ดูแลเขาเวลาเขามีอะไรเราช่วยเหลือได้เราก็ช่วยเหลือก่อน ก็มีวิ่งราวแล้วก็ช่วยกวดช่วยตามให้ เพื่อ พอ เราไงก็ต้องกวดไปจะทันไม่ทันเราต้องกวดไปเพื่อต่อไปเขารู้ว่าตรงนี้มีคนช่วยเหลือ เขาก็จะไม่ได้มาวิ่งราวในช่วงระยะนี้
วินจักรยานยนต์รับจ้างหน้าหมู่บ้านธาราลมรามคำแหง 51 เป็นหนึ่งวินจักรยานยนต์รับจ้างที่เข้าร่วมโครงการอาสาสมัครพิทักษ์เมือง โดยกรุงเทพมหานครและตำรวจตั้งเป้าหมายสร้างเครือข่าย ผู้ขับขี่จักรยานยนต์รับจ้างทุกเขตรับผิดชอบ ร่วมเป็นหูเป็นตาช่วยเหลือสังคม และช่วยเฝ้าระวังเหตุร้าย หากเกิดคดีสำคัญขึ้น
จักรยานยนต์รับจ้างเนี่ยที่มีอยู่ในทั่วกรุงเทพมหานครเนี่ยเพราะมันจะมีข้อดีของเขาหลายอย่างอันนั้นหนึ่ง กระจายตัวอยู่ในทั่วกรุงเทพมหานครทุกพื้นที่ อยากจะดึงให้ตรงนี้เข้ามาเป็นส่วนในการแจ้งข่าวหรือช่วยเหลือประชาชน ได้หลายๆทางไม่ว่าทางอาชญากรรมในการช่วยเหลือแจ้งภัย ป้องกันอะไรได้หลายอย่างหรือว่าแจ้งแม้กระทั่งว่า ต้องการความช่วยเหลือตรงไหนยังไงอย่างเงี้ย ทางกรุงเทพมหานครก็เลยอยากจะให้เราทำโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อดึงตรงนี้มาเป็นอาสาสมัครแล้วเขาจะเป็นด่านแรกที่จะเจอเหตุการณ์ใช่ไหมอย่างเจอเหตุการณ์ทางตำรวจก็จะบอกวิธีการสังเกตรูปพรรณสันฐานหรือลักษณะอะไรที่มันผิดปกติ ถ้านอกเหนือจากนั้นก็ต้องแจ้งมาทางเจ้าหน้าที่ไม่ว่าทางสำนักงานเขตหรือทางตำรวจอย่างนี้เป็นต้นครับ
จากการสอบถามประชาชนย่านรามคำแหง 51 ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า รู้สึกอุ่นใจมากขึ้น เพราะวินรับจ้างถือว่ามีความใกล้ชิดกับชุมชนและประชาชนในการช่วยเหลือสังคม
คือตำรวจจะมาช้าหรือว่าอาจจะมาไม่ทัน ก็ยังดีที่เหมือนมีพลเมืองดีๆ คอยสอดส่องอะไรเงี้ยแล้วเหมือนเราก็จะมีความอุ่นใจในการใช้บริการเขาด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
พวกพี่ๆในวินเขาก็ ดูแลดีน่ารักดีเวลา นั่งรถไปกับเขาก็มีการพูดคุยดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็น่าจะปลอดภัยที่ดี <chuckles>
ปัจจุบันพื้นที่ 50 เขตของกรุงเทพมหานคร ประสบปัญหาอาชญากรรมในรูปแบบต่างๆเพิ่มมากขึ้น การมีผู้ขับขี่จักรยานยนต์รับจ้างที่มีอยู่จำนวนมากในพื้นที่ รวมเป็นหูเป็นตาให้แก่ทางราชการ จึงเป็นกระบอกเสียงสำคัญในการช่วยเหลือสังคม และสอดส่องดูแลความปลอดภัย คืนความมั่นคงในชีวิตและทรัพย์สินให้แก่สังคมและประชาชนได้มากขึ้น รวิน ตินิโสถ่ายภาพ นวลจันทร์แช่มชูกูล เดลินิวส์คลายทุกข์ รายงาน